สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเรื่องเล่า เล่าเรื่อง จระเข้เผือก คุ้มภัยให้โชคลาภ หลวงพ่อคูณปริสุทโธ เทพเจ้าแห่งความศักดิ์สิทธิ์ เทพเจ้าแห่งด่านขุนทด วัดบ้านไร่ ปี 2548 สร้างเป็นกรณีพิเศษให้กับลูกศิษย์ ไว้คุ้มภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง และให้มีแต่โชคลาภทำการค้าขายกิจการใดๆ ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง วิธีการที่จะนำจระเข้เผือกคุ้มภัยให้โชคลาภไปบูชา ก่อนนำไปต้องสวดนะโมสามจบ แล้วสวดคาถาต่อว่า โอมพยากุมพี สาลีสา นะมะพุทธาโส โสสีโส นะโมพุทธายะ และอธิษฐานขอบารมีของหลวงพ่อคูณ และนึกถึงสิ่งดีๆ ขอในสิ่งดีๆ ท่านจะได้ในสิ่งที่ท่านอธิษฐาน จระเข้เผือกคุ้มภัยให้โชคลาภ เป็นจระเข้เผือกแห่งความเป็นมหามงคล ป้องกันภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง และเป็นจระเข้เผือกให้โชคลาภทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน จระเข้เผือกคุ้มภัยให้โชคลาภ ให้ตั้งในบ้านเรือน และคนในบ้าน พ้นจากอันตรายทั้งหลาย ทำการค้า กิจการงานใดก็จะเจริญรุ่งเรือง ตั้งไว้ในรถ ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย ถ้าเป็นรถค้าขาย จะทำให้ขายดีขายคล่อง หรือไว้ในเรือจะเดินทางไปไหนในแม่น้ำหรือในทะเล จระเข้เผือกคุ้มภัยให้โชคลาภก็จะคุ้มครองป้องกัน เคล็ดลับที่สำคัญ ถ้าท่านต้องการให้เงินไหลมากอง ทองไหลมามีโชคลาภให้นำจระเข้เผือกคุ้มภัยให้โชค ตั้งไว้ใกล้ๆสถานที่เก็บสตางค์ จะทำให้มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา และถ้าวันไหน คิดจะถวายของกินให้สวดคาถาในด้านบน ในการสร้างจระเข้เผือกตามตำราโบราณ โดยเฉพาะจระเข้ได้นำชนวนสำคัญต่างๆและเนื้อสำริดเก่า และเนื้อลงหินเป็นส่วนผสม แล้วจึงนำมาเคลือบด้วยเนื้อเงินจึงเรียกว่าครบสูตรแห่งจระเข้เผือกคุ้มภัยโชคลาภ และฐานตั้งจระเข้เผือกคุ้มภัยให้โชคลาภ ได้ทำมาจากไม้ขนุนทอง ที่มีความหมายของไม้ขนุนทองว่า จะหนุนให้อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น และหนุนให้มีโชคลาภมากมาย หนุนให้มีความเจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไป หนุนให้รวยเหลือกินเหลือใช้ และปุ่มติดใต้อยู่ฐานไม้ขุนทองได้ทำมาจากไม้พยุงที่มีความหมายดีมากเช่นพยุงให้เจริญก้าวหน้า พยุงให้หายโรคภัยไข้เจ็บ พยุงให้ฐานะดียิ่งขึ้น พยุงให้มีแต่โชคลาภและสิ่งดีๆ ขอให้ทุกท่านที่มีจระเข้เผือกคุ้มภัยโชคลาภ จงมีแต่ความสุขความเจริญ นึกถึงสิ่งใดประการใด ก็ขอให้สมความปรารถนา ขอให้เงินทองไหลมาเทมา รวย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 
และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง เรื่องเล่าเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ